บ้านสร้างเสร็จแล้วกังวลเรื่องการตกแต่งบ้าน มีเทคนิคการตกแต่งบ้านแนะนำไหมคะ
อ่าหลายๆคนที่สร้างบ้านเสร็จแล้วเนี่ยก็จะติดปัญหานี้อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณมีงบในกระเป๋าน้อยๆเฮแนะนำเจ็ดไอเดียเนรมิตบ้านง่ายๆให้สวยและน่าอยู่สไตล์มินิมอลประหยัดประหยัดนะครับหนึ่งครับเรื่องแสงธรรมชาตินั่นเองครับผมลองเปิดช่องรับแสงให้แสงแดดเนี่ยเข้ามาในบ้านช่วยให้บ้านเนี่ยสว่างขึ้น มันทำให้ประหยัดไฟแล้วก็สบายตาแล้วก็ดูกว้างขึ้น สองครับการทาสีภายใน เน้นทาสีโทนอ่อน หรือทาสีขาวให้ทั่วบ้านเนาะมันทำให้พลิกโฉมบ้านให้ดูกว้าง สว่างโล่งสบายตา แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่เราเลือกมาวางเนี่ยมันจะดูดีขึ้นเลยสามครับต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว แนะนำให้หาต้นไม้ที่สวยงามมาเพิ่มเติมพื้นที่สีเขียว มันจะช่วยให้เรารู้สึกสบายตา สดชื่นแล้วก็อากาศดีสี่ครับลองเลือกเฟอร์นิเจอร์แบบ multifunction หรือชิ้นเดียวแต่เน้นใช้งานได้หลายอย่างนะครับมันช่วยให้เราประหยัดพื้นที่แล้วก็เงินในกระเป๋าด้วย ถัดมาคือข้อที่ห้าครับงานตกแต่งด้วยวัสดุ ดี ไอ วาย มาลองทำของแต่งบ้าน ดี ไอ วาย เองนะจะช่วยประหยัดเงินได้เยอะมาก แล้วก็สร้างสไตล์บ้านที่ไม่เหมือนใคร หกครับวัสดุจากของเก่า อย่าลืมลองใช้วัสดุเหลือใช้ดูนะครับ หรือเอาวัสดุที่เหลือจากงานก่อสร้างมาลองประยุกต์ดู มาใช้มาแต่งบ้านให้เท่ๆนะครับผมสุดท้ายคือข้อที่เจ็ดครับก่อนจะซื้ออะไรให้เราวางแผนก่อนซื้อเนาะเลือกซื้อของที่จำเป็นนะครับผมมันจะช่วยให้เราประหยัดเงิน แล้วก็เพื่อไม่ให้บ้านมันรกบ้านจะสวยและน่าอยู่ไม่จำเป็นต้องใช้งบเยอะเลยนะครับด้วยเทคนิคเล็กๆเหล่านี้คุณสามารถเนรมิตบ้านของคุณเองให้สวยและน่าอยู่ประหยัดเงินได้อย่างแน่นอนครับผม
ก้าวหน้าบ้านวัสดุ